สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาหมักปลาเด้อค่ะ มาเบิ่งวิธีการหมักปลา ได้แล้ว หมักแล้ว เอามาเป็นนี่ เฮาก็เอาไว้ค่ะ ทอด ตากแดด ทอดกินกับส้มตำนะคะ อร่อย มักสูตรนี้นะคะ ผู้ใดอยากได้สูตร ถามมาได้เด้อค่ะ สูตรการหมักปลา จั่งใดให้นัวให้แซ่บ หรือสิให้บอกเลยคะ เอาบ่ค่ะ เดี๋ยวจะบอก ก็มีรสดี มีเกลือ มีผงชูรส มีน้ำตาลหน่อยหนึ่งนะคะ ตัดเค็ม มันจะได้นัว นัวใส่กันแซ่บค่ะ แค่นี้เลยค่ะ บ่ต้องใส่อิหยังหลาย เอาก็มาเฮ็ดแบบนี้แหละ แซ่บๆ ใส่ปลาเฮา จ้ะ แล้วน้ำหนึ่งน้องสินัวเข้าไปในเนื้อมันเลยค่ะ เวลาเฮาตากแดดไว้ แดดหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วเฮาก็มาทอดกิน ทอดกินกับส้มตำ ทอดกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บ พ่อเพิ่นไปตกมาให้ แล้ว บ่รู้ว่าผู้ใดมัก บ่รู้ว่ามักคือกันบ่นะคะ แต่ละคนแต่ละบ้าน แต่ว่าทางนี้มีแต่เฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ มันจะได้แบบนัวเข้าในเนื้อปลาไหมคะ น้องแบบนัว แล้วเราก็มาทอดกิน ทอดกินกับตำบักหุ่ง กับแจ่วจั่งซี้นะ กับแจ่วปลาแดกบองเนาะ แซ่บ ปลา พ่อเพิ่นไปตกมาให้ พ่อเพิ่นไปตกอยู่อ่างบางพระ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ ค่ะ ปลาเนื้อปลาก็แซ่บ มักคือกันบ่ค่ะ ทางพุ้น ทางนี้มักแบบนี้ มักแบบนี้ เฮาก็พักไว้คืนหนึ่ง มื้ออื่นเฮาก็ออกตาก หรือว่าหมักแล้วสิตากเลยก็ได้ค่ะ ได้คือกัน ได้แล้วหนึ่งตัว ไข่ เนื้อปลาหอมดีจ้ะ ปลาพร้อม ปลาอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ไปตกมากินได้ คันผู้ใดอยู่ใกล้ๆ นะคะ เขาเปิดบ่อสาธารณะให้คนเข้าไปตกปลา นี่พอเราก็ไป